วันนี้ผมได้จองจอง สิบห้า Pro Max นะครับผมผมจองให้ไหนผมจะพาไหนไปรับ สิบห้า Pro Max แต่พี่จองไว้แล้ว iPhone สิบห้า Pro Max อ่ะ
พี่จะไปซื้อเหรอ
นี้จะเป็นของใคร เดี๋ยว <coughs> ไปรับเครื่องก่อน ผมมันลุ้นว่าสีอะไร ไม่คิดว่าจะได้สีนู้นอ่ะ
Oh my god ฮัลโหล อันนี้รับสายจาก สิบห้า Pro Max นะคะ
เย้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่พวกเรา fadsayong อ่าวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าศุกร์ที่ ยี่สิบสองอ่ะมันคือวันอะไร ทุกคนที่เป็นสาวก Apple ก็ต้องรู้นะครับว่ามันคือวันอะไรนะวันนี้ผมได้จองจองไว้ศุกร์ที่แล้วจอง สิบห้า Pro Max นะครับผมผมจองให้ไหนผมจะพาไหนไปรับ สิบห้า Pro Max อ่าแต่ไหนยังไม่รู้นะครับว่าวันนี้ผมจะพาไปอ่าเพราะผมแอบจองนะเดี๋ยวไปหาไหนกันวันนี้ผมจะแกล้งว่าพาไปฟิวเจอร์อ่ะสวัสดีครับคุณผู้หญิง
จ้า
นี่จะไปไหนกันครับ
อย่าง ไปฟิวเจอร์
วันนี้วันอะไรไม่ดูอ่ะวันนี้วันที่อะไรคุณเป็นสาวก Apple หรือเปล่าฮะใช้ iPhone อะไรอยู่อ่ะ
ใช้ iPhone สิบสาม Pro Max
อ๋อสาม Pro Max แล้ววันนี้วันวันที่อะไรวันเนี้ย
วันนี้ยี่สิบสอง
ใช่วันที่ยี่สิบสองอ่ะ
ทำไมอยู่นี้ยี่สิบสอง
งง ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไหนไปส่งของก่อนนี่นี่ของเต็มหลังรถเลยเขาเป็นแม่ค้าช่วงนี้เขาเป็นแม่ค้าอ่า เป็นแม่ค้าข้างหลังอะไรเมื่อกี้
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าเป็นแม่ค้าเหรอ
Yes
อ๋อแล้วถ้าถ้ามีคนอยากซื้อต้องติดตามที่ไหน
ติดตามที่ ไอ จี เข้าโอตรงนี้
<laughs> แล้วแบรนด์อะแบรนด์อะ
แบรนด์ดาบี้ตรงนี้
เออ อุดหนุนได้นะครับแม่ค้าไปส่งเองวันนี้ผมก็จะพาไหนไปส่งเสื้อผ้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาพาไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะเข้าพาพาเข้าช็อปตอนนี้เหมือนจะยังไม่รู้ยี่สิบสองวันอะไรวะ
จะถ่ายอะไรพี่ฟิว
อ่ะถือถือถือกล้องอ่ะวันนี้วันอะไร
วันศุกร์จ้า
ทำไมเธอไม่รู้อะไรบ้างเลยฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไม่ใช่วันครบรอบนะคะครบรอบผ่านมาแล้ว
ก็ไม่เกี่ยวนี่
ยี่สิบสองมีอะไรวะ ดูแป๊บ ยี่สิบสองเลื่อน
วันเนี้ยวันอะไรออกใหม่เอาใบขนาดเนี้ย
อย่าบอกนะว่าพี่ ก็พี่บอกสาวกแอปเปิล
นี่ไง iPhone สิบห้า Pro Max อะ
พี่จะไปซื้อเหรอ
ฮะ
พี่จะไปซื้อเหรอ
พี่ไม่ซื้อเพราะพี่ใช้ iPhone สิบสี่อยู่ แต่พี่จองไว้แล้วแล้วอย่างนี้จะเป็นของใคร เพราะพี่ใช้สิบสี่พี่ก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะพี่ยังสิบสี่ Pro Max ยังอยู่ได้อีกยาว
หรือว่าพี่จะซื้อไหน ของขวัญวันครบรอบเหรอเนี่ยต่อจากเชียงใหม่
อะไรของขวัญมาครบรอบได้กระเป๋าไปแล้วคุณอย่ามักสูงนะครับคุณได้ไปแล้วนะครับ
อ้าว เขาเปิดจองตอนไหนวะ
เขาจองวันที่สิบห้า จองเครื่องสิบห้าแล้วเครื่องยี่สิบสอง
ไดไม่รับรู้เลยรอบนี้เพราะว่า
ไม่ได้สนใจว่าจะเอาใช่ไหมล่ะ
อืมใช่คิดว่าไม่เอาตอนแรกอะเห็นราคาเงี้ยแบบอุ้ย ราคาเปิดตัวมาแบบวู
ไม่ราคาปกตินะเท่าเดิม
แบบว่าโทรศัพท์เรายังใช้ได้ไงของไดอะก็
ไปลุ้นดีกว่าว่าจะได้สีอะไร นั่นนั่นอุ้ยอุ้ยโอ้ยิ้ม อุ้ยใจลึกๆใจลึกว่าได้แล้วได้แล้วอ่ะเดี๋ยวไปส่งของกันดีกว่าชักกู้ นี่ครับเราพาแม่ค้ามาส่งของนะครับโอ้โหออเดอร์เต็มเลยอ่ะโอ้ยี่สิบออเดอร์ได้มั้งเนี่ยรวยแล้วอย่างเงี้ยไปเลี้ยงข้าวพี่เลยวันเนี้ย
ได้ เลี้ยงได้ครับพี่เลี้ยงไอโฟนไหน
เอ้ยเลี้ยง iPhone iPhone มันอร่อยนะมันกรอบดีเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมีคนเปิดให้มาดี
ขอบคุณ
โอเคจะส่งของก่อนครับ ก็เดี๋ยวถ้าถึงฟิวเจอร์แล้วผมจะพาเดินผ่านช็อปกันแล้วก็แบบยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนให้แบบว่าล่อแหลมล่อแหลมก่อนโอเคเจอกันทุกคนเดี๋ยวรอไดก่อน
ถึงฟิวเจอร์แล้วไปรีบลงกันไป
รีบรีบอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก่อน
ช็อป ก็อุ๊ย อุ้ยโทรศัพท์ไดตกโอ้โห ชิบหายแล้ว
โอ้ ตกเลยเหรอ
พอรู้ว่าจะได้โทรศัพท์ใหม่
โอ้เกิน
เหมือน acting ไม่ได้ acting ตกจริงเราต้องรีบไปช็อปก่อนเพราะว่าคนเยอะสิ
อะไรรีบไปช็อปอะไร
ก็คนก็จะเยอะไง
แล้วก็เธอรีบอะไรขนาดนั้นหยิบกล้องไปถ่ายเองเลยเหรอ
ถ้าวันเปิดตัวคนก็จะเยอะไม่ใช่เหรอวันนี้คือวันเปิดตัวหรือวันรับ
กินข้าวเหรอ
ไปแวะช็อปกันไง
อะไรกินข้าวหิว หิว
หิวเหมือนกัน
กินข้าวครับ
แต่อยากไปดู iPhone อ่ะ
อะไรกินข้าว
คนเยอะมาก
ไม่เป็นไร
แล้วเข้าทางนู้น
ก็นี้โอ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิโอ้โหไปกินข้าวดีกว่ากินข้าวก่อน
เข้าช็อปก่อน
ฮะกินข้าวคนเยอะไม่เห็นไงกินข้าวดีกว่าไปเดี๋ยวลงไปหาข้าวกินก่อนดูคนดิ ทุกคนมีคนงอแงนะครับมีคนงอแง ไปกินข้าว กินข้าวก่อน งอแงอะไรขนาดนั้นนะ กินข้าวก่อนไปกินข้าวเดินไปกินข้าวก่อน แล้วก็มากินซูชิโร่หน้าก็ยังบูดอยู่เลยนะครับตอนนี้เราจะมากินซูชิโร่กันไง อ้าวยิ้มละ เราจะได้กินแล้วยิ้มละฮ่าฮ่าฮ่า
กิน
หลอกสำเร็จ มาถึงเขาก็จิ้มจิ้มจิ้มใหญ่เลยนะครับตอนนี้
มีสิ่งที่อยากกิน
ไม่สนโลกแล้วครับลืมต้องใส่นะลืมช็อปไปละช็อปแอปเปิลละพอมากิน
ยังไม่ลืมจ้าเดี๋ยวกลับไปกินก่อน
โอ้โห โอ้โห นี่นะครับ เย่เย่เย่เอเอ เพลงอะไร นี่พี่กินง่ายๆซูชิแบบเนี้ย นี่แหละ โอ้โหยังจิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ คนสั่งก็สั่งไปครับคนจะกินก็จะกินครับ สั่งไม่หยุดเลย อืมอร่อย ตอนนี้ก็มาเยอะนะครับนี่อาหารก็สั่งปุ๊บแล้วก็จะมาตามสายพาน
ที่บ้านมีแบบนี้ด้วยมันหมึกกรอบเลย
นี่ เอาดิเอาดิดิกดมาหนึ่ง กินจนลืมช็อปไปเลย ว้านี่
ไม่ลืม
ไหนขอขอ test นั่น
ถ่ายอยากถ่ายอ่ะ
กำลังจะเข้าปากอยู่แล้ว
ขอถ่ายแป๊บเดียว
ว้าห้านาทีผ่านไป
ไวเหมือนโกหก
จริง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ไดชอบกินมากซูชิโร่อ่ะกินได้ทุกวัน
จริงไวใช่ปะเก็บตังค์ไปได้เวลาแล้ว รีบอะรีบจัดอะเดี๋ยวรีบจัดอะ
โก ตอนนี้ถึงหน้าช็อปแล้วค่ะไปเข้าไปเร็ว มาเร็ว
ไหนจะรีบไปไหนล่ะ iPhone สิบห้า Pro Max สีอะไรอันเนี้ย original เอ้ยสวย สีอะไรอ่ะห้องห้องไหนสีอะไร
ต้องไปสีนี้
ไม่อันเนี้ยสิบห้าไหนอะสีอะไรนั่นนั่น นั่นเฮ้ยสวยว่ะทุกคนดูดิ
ซื้อสีอะไรให้ไหนอ่ะ
สีก็ อุ้ย texture แม่งดีว่ะข้างๆอ่ะ ไหนขอดูสีดำหน่อยดิ อุ้ยสวยจัดอะสีดำอ่ะ เดี๋ยว <coughs> ไปรับเครื่องก่อน ผมมาลุ้นว่าสีอะไรสีไหนสวยอ่ะในใจในใจสีไหนสวย
ขาว
คิดว่าจะได้สีขาวอ่ะ
ขาวดำ
ไม่คิดว่าจะได้สีนู้นอ่ะ
โอ้ my god
โอ้ชัดมาก
โอ้โห
ชัดมากเอางี้ป่ะ ให้ไดไปรอข้างนอกเดี๋ยวพี่ไปเอาเครื่องก่อนนั่งกลับไปดูที่บ้านได้ไหม ฮะ
ได้
มาดูที่บ้านได้ปะ
ได้
โอเคงั้นออกไปรอเลยออกไป
เฮ้ยแต่อยากถ่ายนี่ก่อนอ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ออกไปเลยออกไป เอาไม่งั้นช้านะไม่งั้นไม่ได้นะ
เฮ้ยได้แล้ว
ออกไปรอออกไปรอออกไปเลยครับเออออกออกไปยืนตรงนู้นเลยออกไปไกลๆเลย
โอเค ได้
ไปแล้วเดี๋ยวมารอดูกันครับทุกคน นี่นะครับเสร็จแล้ว iPhone สิบห้าที่ไหนวะเนี่ย อ่าเจอละเฮ้ย ดูที่บ้านนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นของไหมเห็นของไหมเฮ้ยเห็นถุงไหมอย่าดูที่บ้าน
ไปกลับบ้าน
ดูที่บ้านครับ
กลับบ้านเลย
โอ้โหรีบกลับเลยดิ ทำไม
กลับบ้าน
<laughs> ไปกลับก็กลับไป
กลับบ้านเรารักรออยู่ รถอยู่ไหนอ่ะ
เวอร์เวอร์ละเวอร์ละ ลืมรถแล้วไงว่ารถอยู่ไหนอะซ้าย
นี่ไงรถอยู่นี่ไง
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับมันตรงตรงตรงหน่อยอะ เจอกันที่บ้านครับทุกคน
นี่มานี่มานี่มานี่เร็ว
อะไรโอ้โหถึงบ้านก็รีบเลยปิดประตูวันดินี่อ่า
ไปนั่ง
นี่ ถึงบ้านก็รีบเอ้าสวัสดี
มีอะไรกันนะ
สวัสดีเอาไม่รู้อ่ะนี่วันอะไร เฮ้ย
เฮ้ยให้กู
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
เฮ้ยทำมาเลย
ไม่ใช่ของมึงกูซื้อให้ไหนอันนี้กูถ่ายคลิปพาไหนไปซื้อมา
กูรู้ ฮะ เออเชิญเชิญเลยเชิญเลยครับ
อ่าแล้วมึงรู้ว่าคืออะไร
กูรู้อยู่แล้ว
คืออะไร
หูฟังมั้ง
ผมฟังนะ อ๋อฝั่งนี้เรียกแล้วแป๊บนึงนะฝั่งนี้แล้วโอ้เอ๋อยากได้เหรอหาแฟนดิ
โอ้
นี่นะครับ
มาดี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 เอามาแกะดูดิมานี่มานี่
อะไร ฮะ ของของของใครอ่ะ ทำไมรีบจังอ่ะมึงให้ทายอ่ะมึงทายสีอะไร
โอ้ยมันก็ต้องสีแบบแบบตัวท็อปอะ
เอ้าตัวท็อปอะไรของไดใช้นะซื้อให้ไดมึงว่าสีอะไร
ไทเทเนียม original
เย้ไทยสีอะไร
ซื้ออะไรก็ได้หมดแหละนาทีเนี้ย
ให้ทายไง
ก็ต้องสีอันนั้นแหละที่เป็นแบบออกม่วง
ฮะมันไม่มีนะว่าสิบสี่ Pro Max
ๆอ้าวดำดำม่วงดำดำม่วงม่วงอ่ะ
ออกม่วงม่วง ไม่มีไม่มีสีม่วงรอบเนี้ย
อ้าวดำดำม่วงม่วงที่ดวนนี่ไง
ดูอะไรมาวะ
ที่สีดำแล้วมันออกม่วงนิดๆอ่ะ
นั่นมันดำไทเทเนียม
ก็มันเหลือบม่วงไงมันดำเหลือบม่วงอ่ะ
อ่ะแกะเลยครับแกะเลย
อ้าวอยู่ตรงไหนอ่ะ
แกะเลยครับ
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยไม่กล้าแกะอะ
ฮ่าฮ่าพี่แกะแล้ว
ผมจะพาไดไปรับ สิบห้า Pro Max ไปกินข้าว ไปรับเครื่องก่อน มันลุ้นว่าสีอะไร สีไหนสวยอ่ะในใจในใจสีไหนสวย
ขาว ยังไม่รู้เรื่อง ทำไมมึงทำหน้างั้นวะ เย้สีขาว
ขาว ของจริงอยู่ไหน
ฮะ
ไอเด็กเหี้ย
ของจริง มันโทรได้ที่ไหนอ่ะ
เชี่ยโคตร limited อะ
มันโคตร limited
เฮ้ย เฮ้ยโคตร limited อะ
อะไร
เครื่องอยู่ไหน
เครื่องอะไรดูกล่องก่อนนี่มันของ iPhone อะไร
ไม่รู
เห็น้เห็นกล่องว่าอะไรวะ
มันของ iPhone สิบสี่
ก็ไม่ได้ใช้สิบสี่อ่ะ
อะไรอันนี้คือยังเชื่ออยู่นะว่ากูซื้อให้จริงอ่ะเพราะกูพาไปถึงช็อปอ่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
ไม่มันไม่ได้ซื้อแกล้ง
กลับบ้านเรารักรออยู่
เย้ แกล้งแกล้งจริงๆไม่ได้ซื้อวันนี้ไปช็อปก็ไม่ได้ซื้อวันนี้ช็อปไปช็อปแล้วพี่ซื้ออะไรถุงนั้นอ่ะ
โบทถือถุงออกมาค่ะ
เอ้าซื้อสายชาร์จมาเฉยๆแกล้งไงพาไปเฉยๆจริงๆ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ซื้อคือเนี่ยกูพาวันนี้กูหาคลิปแกล้งกูพาไหนไปกูแกล้งคนดูด้วยกูแกล้งคนดูด้วย
ทำเพื่ออะไรก่อน
ฮะ
ทำเพื่ออะไร
ก็วันนี้ iPhone สิบห้ามันออกไง
เออแล้วมึงไม่ซื้อไง
ซื้อเอ้าก็แกล้งไงซื้อทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรหมด
จริงอย่าคิดว่าพี่ยังซื้ออีกเหรอ
แล้วเอาไปซ่อนแน่เลย
ซ่อนอะไรไม่ได้ซื้อจริงๆนี่
อันนี้เหรอ
iPhone สิบห้า
แล้วเอาจากไหน
สิบห้า Pro Max Titanium White
เอาจากไหน
ทำเอง
ไม่เอาอ่ะอันนี้
อย่าไม่เอาอะไรนี่มัน iPhone ดูดิทุกคนดูดิโอ้โหหน้าจอไร้ขอบดูดิ
ฮัลโหล
นั่นน่ะน่ะฮัลโหลอ่ะ
โอ้ เหี้ยเบาจัดเลยอ่ะเยอะ
ใช้ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลอันนี้รับสายจาก iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ
ฮัลโหล อันนี้รับสายจาก สิบห้า Pro Max นะคะ
เย้
รุ่นนี้เบาจัดรุ่นนี้เบาจัด
รุ่นนี้เบาเขาบอกเขาเคลมว่าสิบห้ามันเบานี่ดูดิดูนี่ดูนี่
ตกตัวกี่เมตรเนี่ย
โอ้โหลงแบบนุ่มๆตกจากอวกาศยังไม่พังอ่ะ
สรุปอยู่ไหน
ไม่ได้ซื้อจริงๆสารภาพภาพอันนี้อันนี้คือคลิปแกล้ง
ไม่เชื่อ
แกล้งคนดูด้วยแกล้งไหนด้วย
ไม่จริงอ่ะไปแล้วจะไม่ซื้อได้ไง
ดูบินไหมว่าซื้อซื้ออะไรซื้อสายชาร์จซื้อสายชาร์จมาจริงๆ
ไม่ไปคิดเลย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 
กูยังคาดหวังอยู่นะ
เข้าหวังแล้ววะ
กูว่ามันต้องมีว่ะ
กูไม่ได้ซื้อจริงๆถ่ายคลิปแกล้งวันเนี้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรเดือนหน้าวันเกิด นานเดือนหน้านะ
ไม่ซื้อให้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้อยาก
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเฉยๆไม่ได้ซื้อให้นะไม่ได้บอกจะซื้อให้นะ
ไม่ได้อยากได้
วุ้ยแรงแล้วตัดภาพคนไม่ได้อยากได้ครับดูภาพวันนี้ครับ
ไปกินข้าว
<laughs>
ไม่ได้อยากได้นะครับดูภาพวันนี้เอานะครับ
ก็ไม่นึกว่าพี่จะซื้อก็อยากเห็นไม่ได้อยากได้
นี่ นี่มัน iPhone สิบสี่ Pro Max
รู้แล้ว
สิบสี่ Pro Max
ก็ที่จะดูก็เพราะว่าอยากเห็นไม่ได้อยากได้
อุ้ยไม่ได้อยากได้
จริง
ตัดภาพครับอีกทีนึง
<laughs>
โอเคทุกคนคลิปนี้ผมแกล้งจริงๆไม่ได้ซื้อไอ้บ้าสลองลองใช้ก่อนมึงลองใช้เขาเขาบอกว่าขอบบางลง
เฮ้ย
บางจนไม่มีขอบมึงดูดิ
บางจัด โอ้โหลื่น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 จริงลื่นจริง
โอ้ แล้วมึงเขาบอกว่า
เออเล่นลองเล่นเกมไหม
จอเขาบอกว่าจอทำให้สว่างขึ้นด้วยอือ
ไปเล่นตรงนู้นนะ
โอ้แรงนะโอ้โห โอ้ iPhone กูวันนี้แกล้งคนดูได้ครับอ่ะใช้ iPhone ปิดคลิป
ไม่ใช่สิบสาม Pro Max ก็ได้
อุ้ยสาม Pro Max
ฮัลโหลโดนหลอกว่ะ
ปิดคลิป โอเคครับทุกคนคลิปนี้กดไลค์กดแชร์อยากให้แกล้งอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะครับ
ไม
กดติดตามกดติดตามพวกเราด้วยยังไม่ถึงสองล้านเลย
่ กดติดตาม ไอ จี ไหนด้วยนะคะ
ไอจีไม่ใช่ไอจีช่องแฝดสยองดิใช่ถึงสองล้าน
ฝากกดติดตามช่อง FADSAYONG ให้ถึงสองล้านซับด้วยนะคะ
ก็คือไม่งอนจริงเหรอ
ใจจะได้แกล้งกลับไม่งอนงอน
หรือว่าใจเรื่องแอบเชื่ออยู่ว่าแกล้ง
ไม่ได้อยากไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้อยากได้เองแต่คืออยากเห็นเพราะไม่ตั้งใจซื้อมันยังใช้ได้อยู่
ผมปลอบใจตัวเอง โอเคไปคลิปครับทุกคน